คนบางคนเนี่ยเลือก Time frame ใหญ่เพราะว่าเป็นคนที่ชอบวางแผนล่วงหน้า ต้องการความนิ่ง การเปลี่ยนแปลงของพอร์ตเนี่ยจะต้องอยู่ในแผนการที่มองเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว เพราะว่าใน Time frame ยาวเนี่ยครับเรื่องพวกปัจจัยพื้นฐานหรือ macroeconomic เนี่ยมันจะส่งผลต่อราคาด้วยเช่นกันในระยะยาว ลองถามตัวเอง 3 ข้อนี้นะครับ คือ 1. เวลาที่คุณมีในแต่ละวันเนี่ยมากหรือน้อยแค่ไหน 2. นิสัยของคุณเป็นแบบไหน ชอบตัดสินใจเร็ว หรือเป็นคนชอบวางแผนการชัดเจนแล้วก็รอ แล้วก็ 3 ครับ คุณมีวินัยมากพอที่จะทำตามแผนการที่วางเอาไว้ได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ พบกับสมมติอย่างนี้มือโปรว่าไงนะคะ วันนี้ค่ะ เรามีคำถามที่คาใจมานานแล้ว ว่าทำไมบางคนชอบเทรดสั้น บางคนชอบถือยาวเป็นเดือนๆ แล้วจริงๆแล้ว Time frame แบบไหนกันแน่ที่มันจะเหมาะสมกับตัวเรา
อันนี้ขึ้นอยู่ว่าเราเป็นคนแบบไหนครับ เพราะการเทรดแต่ละ time frame เนี่ยมันอาจจะต้องการคนที่มีคุณสมบัติที่ต่างกันก็ได้นะครับ ซึ่งมันมากกว่าแค่เรื่องของสไตล์การเทรดแต่ละคนนะ แต่รวมไปถึงนิสัยความอดทน ระบบความคิดแล้วก็แม้แต่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนนั้นๆด้วย คนบางคนเนี่ยเลือก time frame ใหญ่เพราะว่าเป็นคนที่ชอบวางแผนล่วงหน้า ต้องการความนิ่ง การเปลี่ยนแปลงของพอร์ตเนี่ยจะต้องอยู่ในแผนการที่มองเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว เหมือนกับการเดินป่าครับ คือก่อนไปเดินเนี่ยเราก็ต้องดูพยากรณ์อากาศ ดูสภาพภูมิประเทศ แล้วค่อยตัดสินใจเดินทาง คือไม่ได้เป็นคนที่อยากจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเยอะๆ แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบความรวดเร็ว แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เหมือนกับการเล่นเกมแอคชั่นที่จะต้องตอบสนองเร็ว ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับการเทรด time frame เล็กมากกว่า
พอพี่พูดอย่างนี้ปุ๊บคือเห็นภาพตัวเองเลยค่ะ หนูว่าเคยลองดูกราฟรายเดือน คืออะวางแผนลง position แบบรายเดือนนะ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย ดันเข้าไปดูทุกวันเลย จนสุดท้ายก็เลยเผลอเทรดตาม time frame เล็กเฉยเลย
พี่ก็เคยเป็นอันนี้ คือเราเนี่ยตั้งใจจะเทรด time frame ยาวใช่ไหม แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ย เราไปดูกราฟทุก 10 นาที การเลือก time frame เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าดูว่า time frame ไหนมันจะให้กำไรเราได้มากสุด แต่เราต้องรู้จักตัวเองจริงๆด้วยว่าเราเหมาะกับเทรด time frame นั้นจริงๆไหม อย่าง time frame ใหญ่เนี่ย อย่าง time frame day หรือ time frame week เนี่ยครับ จะช่วยให้เราไม่ต้องเข้าไปดูบ่อยถูกไหม เพราะว่าข้อมูลมันออกมาวันละครั้ง หรือว่าออกมาอาทิตย์ละครั้งเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ย time frame ที่ยาวเนี่ยครับจะทำให้เราเห็นโครงสร้างของราคาที่ชัดเจนมากกว่า time frame เล็ก แล้วก็มี false signal เนี่ยน้อยกว่า แต่เราก็ต้องรอให้เป็น แล้วก็ต้องใจนิ่งมากพอนะครับ นอกจากที่เราจะต้องวางแผนให้ดี และอาจจะต้องวิเคราะห์ด้านปัจจัยพื้นฐาน หรือวิเคราะห์เชิง macro economic ได้ด้วยเนี่ย เพราะว่าใน time frame ยาวเนี่ยครับเรื่องพวกปัจจัยพื้นฐานหรือ macro economic เนี่ยมันจะส่งผลต่อราคาด้วยเช่นกันในระยะยาว
แล้ว time frame เล็กล่ะคะพี่กิตแบบ M5 M15 แบบเนี้ยก็เห็นหลายคนก็ใช้นะมันเล็กมากๆมันดูได้เหรอคะ
ก็ดูได้นะ อย่าง Time frame เล็กเนี่ยจะเหมาะกับคนที่สามารถดูจอได้ตลอด มีเวลาสามารถตัดสินใจได้เร็ว แล้วก็มีวินัยมากพอในการควบคุมอารมณ์ของตลาดให้ได้นะครับ เหมือนกับการขับรถในเมืองเนี่ยที่จะต้องเข้าตอกซอกซอยอะไรเงี้ย เวลารถติดเนี่ยเราอาจจะต้องไปทางลัด อาจจะมีจังหวะการเบรกบ่อย อาจจะเหนื่อยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องการความชำนาญด้วย แต่ถ้าเทรดเดอร์เก่งๆเนี่ยที่ใช้ Time frame เล็กได้ดีครับ เขาอาจจะไม่ใช่แค่การดูกราฟไว แต่ว่ามีระบบการบริหารความเสี่ยงที่ดีมาก มีการวาง stop loss ที่ชัดเจน อย่าหวังรวยเร็ว ก็คือแค่เก็บกำไรเล็กๆให้ได้อย่างสม่ำเสมอ แต่นานๆก็พอครับ
งั้นไม่ใช่แค่ว่าใครเทรดเร็วกว่าแปลว่าเก่งกว่าหรือใครถือยาวกว่าแปลว่าดีกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรารับมือกับธรรมชาติของ time frame นั้นได้มากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของตัวเราด้วย
วิเคราะห์ได้ดีใช่ แล้วก็อยากให้มอง Time frame ว่าเหมือนการตั้งจังหวะชีวิตของเราอะครับ เช่น คนที่มีงานประจำเนี่ยวันๆหนึ่งมีประชุมใช่ไหม อาจจะไม่เหมาะกับการเทรดระยะสั้น เพราะจะทำให้เสียสมาธิแล้วก็การตัดสินใจก็จะผิดพลาดได้ง่ายด้วย
แล้วพี่กิตมีอะไรให้ลองเช็คตัวเองง่ายๆไหมคะว่าเราเนี่ยควรจะเริ่มจาก time frame ไหน
มีครับ ลองถามตัวเอง 3 ข้อนี้นะครับ คือ 1 เวลาที่คุณมีในแต่ละวันเนี่ยมากหรือน้อยแค่ไหน 2 นิสัยของคุณเป็นแบบไหน ชอบตัดสินใจเร็ว หรือเป็นคนชอบวางแผนการชัดเจนแล้วก็รอทำตามแผนนั้น แล้วก็ 3 ครับ คุณมีวินัยมากพอที่จะทำตามแผนการที่วางเอาไว้ได้หรือเปล่า
แล้วยังไงต่อคะ
จากนั้นก็ลอง backtest หรือว่าลองเทรดด้วยเงินจริงๆนะครับใน Time frame ที่คิดว่าเหมาะ แล้วดูว่าเรารู้สึกยังไงกับมัน เหนื่อยไหม อินไหม หรือรู้สึกสบายใจที่จะรอ
ในกรณีนี้เนี่ยการใช้เงินจริงนิดๆหน่อยๆอาจจะทำให้เราเข้าใจความรู้สึกจริงๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้มากขึ้นกว่าบัญชี demo เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากใช้หลาย time frame นะคะพี่ดูแบบใหญ่ time frame ใหญ่เพื่อวางแผนแล้วก็ time frame เล็กเพื่อหาจังหวะเหรอคะ
อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมาก เขาเรียกว่าเป็น multi time frame ครับ คือพี่ใช้วิธีนี้ตลอดเลยนะ เช่นเราดูแนวโน้มหลักในกราฟ 4 ชั่วโมงใช่ไหมว่ามันเป็น up trend แล้วค่อยไปหาจังหวะซื้อใน time frame 15 นาที ซึ่งอย่างเงี้ยมันจะช่วยให้เราเข้าเทรดในจุดที่มีโอกาสมากขึ้นได้ครับ
แล้วอย่างนี้แปลว่า time frame เนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิค แต่มันคือการเรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับตลาดในแบบของเราด้วยว่าถ้าเกิดเราใจร้อนโอเคเราก็อาจจะไม่ควรจะเอาตัวเองไปอยู่ใน time frame ใหญ่
ใช่ ก็เป็นเทคนิคในการสังเกตตัวเองได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ตรงนี้ครับ มันคือการรู้จักตัวเอง ถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนเนี่ย เราก็จะเลือกวิธีการเทรดที่ผิด เหมือนจับคนขี้ร้อนไปใส่เสื้อกันหนาว สุดท้ายเนี่ยจะอึดอัดแล้วก็ต้องถอดออกอยู่ดี เหมือนคนเทรดแล้วไม่เทรดในวิธีที่เหมาะกับเรา อาจจะทำให้เราอยากเลิกเทรดไปเลยก็ได้
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ได้อะไรเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องที่ Time frame trade เนี่ยมันสะท้อนธรรมชาติของเราได้ชัดเจนขนาดนี้ วันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปสังเกตตัวเองใหม่อีกครั้งค่ะ
ดีมากครับ แล้วก็อย่าลืมว่าไม่มี Time frame ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่มี Time frame ที่เหมาะกับคุณที่สุด คุณแค่หามันให้เจอแค่นั้นเอง แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับสมมุติอย่างนี้
มือโปรว่าไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ